สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำใบงานใบที่ 2 กันนะครับ ใบงานใบนี้นะครับมีชื่อว่าการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ ซึ่งนักเรียนเรียนไปแล้วนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากของแข็งของเหลวแก๊สนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากแก๊สมาเป็นของเหลวแล้วก็มาเป็นของแข็ง แล้วก็มีอันนึงครับที่เปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นแก๊สและแก๊สกลายเป็นของแข็งทันทีเลยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราเรียนไปแล้วนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะนะครับของสสารนะครับ ทีนี้หน้าที่ของนักเรียนนะครับก็คือจะต้องนำสิ่งต่างๆที่เราเรียนไปแล้วนะครับ มาลงในคำตอบหรือว่าลงในช่องว่างนะครับ ให้ถูกต้องดังตัวอย่างอันแรกนะครับที่โชว์เฉลยขึ้นมานะครับ น้ำนะครับธรรมดาสถานะของมันคือของเหลวให้นักเรียนเขียนนะครับ ด้านล่างนะครับของคำว่าน้ำนะครับว่ามีสถานะใดนะครับ และการที่น้ำนะครับจะกลายเป็นน้ำแข็งได้ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนครับว่าต้องเกิดการแข็งอะไรครับ การแข็งตัวนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับ ดูชื่อด้านบนแล้วก็เขียนสถานะด้านล่างนะครับ ดูชื่อด้านบนเขียนสถานะด้านล่าง จากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจากน้ำกลายเป็นน้ำแข็งก็ต้องเป็นการแข็งตัวนะครับ ทีนี้ข้อที่2นะครับให้นักเรียนทำเองนะครับ ช่องที่ว่างเอาไว้นะครับ ที่เว้นเอาไว้ที่ไม่มีสีแดงคือให้นักเรียนต้องเขียนเองนะครับ มาดูพร้อมกัน น้ำแน่นอนครับสถานะคือของอะไรครับ ของเหลว ของเหลวเปลี่ยนไปเป็นไอน้ำซึ่งมีสถานะเป็นแก๊ส แน่นอนครับว่าต้องเกิดการกลายเป็นไอหรือการระเหยนะครับ ข้อที่3ครับ น้ำแข็งสถานะคือของแข็ง เกิดการหลอมเหลวกลายไปเป็นน้ำ ซึ่งน้ำธรรมดาตัวนี้เมื่อเกิดการหลอมเหลวแล้วก็ต้องกลายเป็นของเหลวนะครับทำไปพร้อมกันนะครับ เพื่อนะครับนักเรียนจะได้ทำใบงานได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เสร็จทันเวลานะครับเพราะถ้าเกิดนักเรียนทำทีหลังไม่ได้ดูคลิปด้วยแล้วทำทีหลังด้วยนะครับนักเรียนจะทำผิดแล้วก็ไม่เสร็จตามเวลานะครับ เพราะว่าใบงานใบนี้นักเรียนจะต้องส่งภายในวันเสาร์นี้แล้วนะครับ ถัดไปครับข้อที่ 4 ไอน้ำมีสถานะแก๊สครับถูกเปลี่ยนไปเป็นของเหลวนะครับก็คือน้ำนะครับที่มีสถานะเป็นของเหลว จากแก๊สเปลี่ยนเป็นของเหลวนะครับแน่นอนว่าต้องเกิดการควบอะไรครับควบแน่นนะครับเขียนบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ด้านบนหางลูกศรนะครับถัดไปครับลูกเหม็นนะครับลูกเหม็นสถานะของมันคือของแข็ง ของแข็งเกิดการระเหิดนะครับกลายเป็น ไอลูกเหม็นนะครับ แน่นอนเขาต้องเป็นสถานะคือแก๊สนะครับแก๊ส ไอน้ำครับมีสถานะเป็นแก๊สนะครับเขียนตามไปด้วยเนาะเกิดการระเหิดกลับนะครับเกิดการระเหิดกลับคำว่าระเหิดกลับหรือว่าการระเหิดมันจะเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะ2สถานะโดยที่ไม่ผ่านของเหลวนะครับก็คือเปลี่ยนจากแก๊สกลายเป็นของแข็งนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากของแข็งกลับมาเป็นแก๊สนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะไอน้ำเป็นแก๊สเกิดการระเหิดกลับกลายเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งก็ต้องมีสถานะเป็นของแข็งนะครับสุดท้ายครับการบูนนะครับการบูนนะครับเป็นสถานะคือของแข็งเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นไอการบูนที่มีสถานะเป็นแก๊สนะครับของแข็งกลายเป็นแก๊สนะครับแน่นอนครับว่าต้องเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่ผ่านของเหลวการ ระเหิดถูกต้องครับการระเหิดนะครับเท่านี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถนะครับทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ครบนะครับตามจำนวนที่ครูได้แจกเอาไว้นะครับซึ่งมีอยู่2แผ่นนะครับนักเรียนอย่าลืมทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมนะครับนำมาส่งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับกับใบงาน2ใบถ้าเกิดว่านักเรียนดูคลิปแล้วก็ทำตามไปประกอบด้วยกันนะครับใบงานนักเรียนก็ได้คะแนนดีนะครับแล้วก็ถูกต้องแถมยังเสร็จทันเวลาด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าซึ่งเราจะมาเรียนในแบบฝึกหัดกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ